โรงเรียนคูซอด ประชาสรรค์ ดังถิ่นสวรรค์ที่เสกที่สรรให้เราเรืองรุ่ง ประชาคือเทพ
โรงเรียนคูซอดประชาสรรค์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็กประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบแปด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกสาม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคูซอด อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษบนเนื้อที่ สี่สิบห้า ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา ห่างจากตัวอำเภอเมืองประมาณ สิบสอง กิโลเมตร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกให้กับนักเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการได้แก่ตำบลคูซอด อำเภอเมืองศรีสะเกษและตำบลอื่นๆที่อยู่ข้างเคียง ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารในชุมชนคือภาษาลาว บุคลากรของโรงเรียนมีครูประจำการ ยี่สิบห้า คน พนักงานราชการ สอง คน ครูต่างชาติ หนึ่ง คน พนักงานธุรการ หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำ สอง คน โดยมีนายดาวหยาดขันเพชรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน โรงเรียนคูซอดประชาสรรค์ได้จัดการศึกษาให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยมุ่งเน้นการผลิตผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีความรู้คู่คุณธรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และปรับตัวให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองตลอดจนการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการศึกษาอย่างเหมาะสมอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน การขับเคลื่อนการจัดการศึกษา โรงเรียนดำเนินการพัฒนาการจัดการศึกษาในด้านต่างๆมาอย่างต่อเนื่องภายใต้การมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเป็นไปตามมาตรฐานและระบบประกันคุณภาพการศึกษาดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่งการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการอย่างครบถ้วนมีการกำหนดจุดเน้นจุดเด่นที่สะท้อนเอกลักษณ์และมาตรการส่งเสริมของสถานศึกษากำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จในแต่ละมาตรฐานและตัวบ่งชี้ภายใต้การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย องค์ประกอบที่สอง การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการต่างๆที่จำเป็นเพื่อใช้ในการกำหนดทิศทางการบริหารงานของโรงเรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาภายใต้ความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าหมายต่างๆของโรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน จัดทำโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ละส่วนอย่างชัดเจนภายใต้การบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพเป็นไปตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่สาม การจัดระบบบริหารและสารสนเทศ โรงเรียนจัดโครงสร้างการบริหารงานที่เอื้อต่อการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาโดยกำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบตามโครงสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจน จัดทำระบบสารสนเทศที่เป็นหมวดหมู่ครอบคลุมถูกต้องเป็นปัจจุบันสะดวกต่อการเข้าถึงและการให้บริการสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการศึกษาและการพัฒนาการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม องค์ประกอบที่สี่การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆตามแผนปฏิบัติการประจำปีเป็นไปตามกรอบและระยะเวลาที่กำหนดไว้มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบเพื่อให้กิจกรรมและโครงการต่างๆได้บรรลุตามวัตถุประสงค์เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ละภาคส่วนเกิดความพึงพอใจในกิจกรรมและโครงการที่ได้ดำเนินการ องค์ประกอบที่ห้าการจัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาทั้งระดับบุคคลและระดับสถานศึกษาจัดทำปฏิทินการติดตามตรวจสอบคุณภาพของการจัดกิจกรรมโครงการรวมถึงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของบุคลากรภายในโรงเรียนเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกิจกรรมและโครงการต่างๆมีการรายงานนำเสนอผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพด้วยวิธีการที่หลากหลายเพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น องค์ประกอบที่หกการจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนมีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาโดยคณะกรรมการที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกสถานศึกษาดำเนินการประเมินผลคุณภาพการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่เจ็ดการจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน โรงเรียนมีการสรุปผลและจัดทำรายงานการประเมินคุณภาพภายในประจำปีที่สะท้อนถึงคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนรายงานผลการดำเนินงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเผยแพร่ผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อสาธารณชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รับทราบด้วยวิธีการที่หลากหลาย องค์ประกอบที่แปด การจัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้มีความรู้เข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษามีการรายงานผลประเมินและนำผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษามาวิเคราะห์สังเคราะห์โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายเพื่อนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมและโครงการที่มุ่งหวังพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดีเป็นคนเก่งมีคุณธรรมนำความรู้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก โรงเรียนคูซอดประชาสรรค์ขอขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนผู้ปกครองตลอดจนชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนพัฒนาเยาวชนของชาติให้มีคุณภาพสู่สังคมและประเทศชาติต่อไป
โรงเรียนคูซอ ประชาสรรค์ มันถิ่นสวรรค์ที่เสกที่สรรให้เรายังรุ่ง ประชาคือเทพ ที่ช่วยพดุง สรรสร้างบำรุงเปรียบสถานดังทิพย์เทวา โรงเรียนเป็นแหล่ง รวมใจในเมือง